You're listening to A Day Podcast, podcast for all things creative.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพี่น้องตระกูลไร้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมป๊อกกี้ไรครับ
ผมแพทไรท์ครับผม
พวกเราคือ
พี่น้องตระกูลไร้ครับผมเป็น
พี่น้องตระกูลไร นะครับ
พอดแคสต์ครับทาง a day podcast นะฮะ พบกันทุกสัปดาห์
นะฮะ ครับ
วันพุธ ค่ำๆดึกๆ โดยประมาณ
แล้วแต่ว่าคุณอยากฟังตอนไหน
แล้วแต่ ครับผมอันนี้คือไปถึง episode ใหม่ที่จะ publish นะครับแต่ว่าสามารถย้อนฟัง
ครับ
episode เก่าๆได้ ตามสะดวกในทุกเวลาในทุกช่องทางที่มีพอดแคสต์ครับผม
ใช่ครับรายการของเราเกี่ยวกับ
ลุยเลย
เรื่อง
ครับ
ไร้สาระไร้ประโยชน์ไร้แก่นสาร
บ้า
ถ้าไร้ไปมากกว่านี้ก็จะไม่มีคนฟังแล้ว
ก็ อันนี้ก็เฉียดฉิวแล้วครับ แค่นี้ก็
<laughs> ครับ
ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ
ไม่ใช่อยู่ดีก็กลายเป็นสโลแกนของรายการที่ต้องพูดทุกตอนเลยนะ
เหลือเชื่อนะว่าความเร็ว ความไร้สาระจะเป็นสโลแกนได้ขนาดนี้มาครับเรามี2เรื่องเช่นเคยในสัปดาห์นี้นะฮะ
<laughs> ครับ
ใครก่อนดีป๊อกกี้ไหม
ได้เริ่มที่ผมก่อน
โอเค จัดไป
ของผมเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาจาก ก็วันก่อนก็ไปนั่งไถๆ Facebook
แม่กิจกรรมหลัก
<laughs> แล้วก็เจอแบบพวกเพจอะไรนะ
ครับ
พฤติกรรมสัตว์โลก National Geographic นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
<laughs> ผมพยายาม
ก็เกิด
นึกภาพคุณไถไปหาเพจพวกนั้นอยู่
<laughs>
<laughs> ครับผม
ก็เกิดความสงสัยผุดขึ้นมา
ครับ
คือ แน่นอนว่า สิ่งที่เรารู้ กันอยู่แล้วก็คือสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือ วาฬสีน้ำเงิน ใช่ไหม Blue Whale
Blue Whale Blue Whale ครับผม
วาฬสีน้ำเงินอันเนี้ยทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
ครับผม
แต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือ แล้วสัตว์ตัวอื่นๆน่ะ
อืม
พวกแบบ อะไรวะหมาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
แมลงที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันมีอะไรอีกบ้าง เนี่ยก็เลยไป search มา
หมายถึงแต่ละสายพันธุ์นั้นๆโอเค
ใช่ ใช่แต่ละสายพันธุ์
ครับผม
ที่มีเรื่องราวสนุกสนุก
โอเค
มีอะไรบ้าง
ได้
ก็เลยลองไปหาดูนะครับแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกัน
อืม มันอาจจะโผล่อยู่ที่แถวหลังบ้านคุณก็ได้สัตว์เหล่านี้ ต้องฟังนะต้องฟังครับผม <laughs>
<laughs> นะครับ อย่างแรกก่อน
อืม
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้
ครับ
สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
และ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกอ่ะ
อา
คือวาฬสีน้ำเงิน
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่คือไม่เคยมี
ใหญ่กว่าไดโนเสาร์ทุกชนิด
ใช่ใหญ่กว่าไดโนเสาร์ทุกชนิด
ครับผมอืม
วาฬสีน้ำเงินใหญ่ที่สุด
ครับ
คือ king of the big size
King of Animal ครับผมอืม
of animal ความใหญ่ของมันคืออะไร ความใหญ่ของมันคือมันสามารถตัวยาวได้สูงสุดถึง30เมตร
โอเค
นึกภาพไม่ออกแล้ว30 เมตรยาวแค่ไหน
<chuckles> เออ30 เมตรอาๆ
นะฮะแล้วหนักได้ถึง180ตัน
โอเคครับผม
ซึ่ง180ตันนี่ หนักแค่ไหนเขาเทียบมาว่า หนักเทียบเท่ากับทีเล็ก30ตัว <laughs> เห็นภาพขึ้น
โอ้โฮตัวละตัน <chuckles> ครับผม เยอะๆๆอาครับผม
ทีเล็ก30ตัว
บ้า
อันนี้คือใหญ่ที่สุดในโลก
อา
ทีนี้เราไปดูย่อยๆกันว่าแต่ละสายพันธุ์มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผม อืม
เริ่มที่สัตว์ใกล้ตัวครับ สุนัขหมา
อา
หมาเนี่ยเขาเคยมี เก็บสถิติเป็น Guinness World Record เลย หมาที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
นะครับ
ครับ
เป็นหมาเกรเดนครับ พันธุ์เกรเดน
อาโอเค
ก็มันก็ตัว ใหญ่อยู่แล้วเนาะ
Great Dane อาใหญ่ตัวใหญ่อยู่แล้วอา
ตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่บันทึกไว้ก็คือเป็นหมาที่ชื่อซุส
ครับผมชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้วนะ
นะครับ ใช่ ยิ่งใหญ่จริง
เทพเจ้ามากอา
ซุสเนี่ย มีความสูงขณะยืนเนาะตั้งแต่ เท้าหน้าถึง
ยืนสี่ขา
ยืนสี่ขายืนสี่ขา
อาสี่ขาอาครับผมยืนปกติของหมา
ยืนปกติใช่
ครับผม
ยืนปกติคือ110เซนติเมตร
โอ้โฮครับผม
ก็เมตรกว่าแล้วนะ
อาๆๆๆ
110 เซนติเมตรน้ำหนัก70กิโลครับ
ครับผม
อันเนี้ยก็
หุ่นหุ่น
อาจจะ
หุ่นดีนะ <chuckles> เป็นหมาที่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<chuckles> หมาที่หุ่นดีครับผม
อันนี้ก็ใหญ่จริงหรือเปล่า
อา
ความใหญ่จริงๆของมันอ่ะจะอยู่ตอน ถ้าเกิดสมมุติมัน กระโจนยืนสองขาขึ้นมา
ขอขนมอะ
ขอขนม
<laughs>
เวลาขอขนมของมันเนี่ย
ครับผม
มันสูงได้ถึง 2.2 เมตร <laughs> สูงกว่าคนอีก
เชี่ย เออแบบยก
คือถ้าสมมติว่ามันเอาขาหน้ามาเกาะไหล่แล้วอะ
แบบ เออ
หัวมันจะสูงเลยผมขึ้นไปอีกอะ
มันเกินหัวเราแน่ๆ
มันเกินหัวเราแล้ว
2เท่าไรนะ2จุด
2.2 เมตร
ชื่อ Peter Crouch
2 เมตร 20
Peter Crouch นะ
ถึงเปล่าปีเตอร์เขาถึงหรือเปล่า
เออประมาณ
เขาบอ กว่า
Peter Crouch นะ Peter Crouch ก็ 2 เมตรนิดๆใช่ๆๆ
สูงประมาณแบบนักบาส NBA อ่ะ
Jan Koller ผมจำได้สูง 2.2 เมตรอะเออผมเคยใช้เขาในเกมแล้วผมจำแม่นเลย
<laughs> อะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs>
<chuckles> 2.2 เมตรเชี่ยอา
เนี่ยคือหมาที่ ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
ครับผม
แต่ว่าเสียดายที่พอตัวมันใหญ่อะสุขภาพมันก็อาจจะไม่ค่อยดี มันก็เลยตายตอน5ขวบ ก็ตายเร็วหน่อย
อืม
นะครับ
ครับผม
นี่คือหมา
โอ้โฮ2.2 เมตรเวลายืนขอขนม
<laughs>
อย่าเรียกว่าขอขนมเลยบังคับเอาขนมมา <chuckles> ต้องให้
ต้องให้แหละ
<laughs> เออต้องให้แหละ
ต่อไปครับ
<chuckles>
ไปที่แมลงกันบ้าง
ครับผม
เป็นสัตว์ประเภทที่หลายคนอาจจะไม่พิสมัยมากเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ แมลงที่ใหญ่ที่สุดครับ อันเนี้ยข้อดีของมันคือ ไม่ใช่แมลงที่ ดุร้ายหรือว่าน่ากลัวมาก
โอเค
มันคือผีเสื้อกลางคืน
อือฮึ
ชื่อพันธุ์ว่า White Witch
ครับ
ความใหญ่ของมันครับ เวลามันกางปี
อา wingspan ของมันอา
กสุดใช่ wingspan
ครับผม
นะฮะ ปีกกลางได้กว้าง1ฟุตพอดี
1 ฟุต
30 เซน
เชี่ยอา ไม้บรรทัดอะ
ใช่1ไม้บรรทัด
ครับผม
คือกว้างมาก
เดี๋ยวนะเด็กสมัยนี้เขารู้จักไม้บรรทัดกันใช่ไหม
เฮ้ยใช้แหละใช่ใช่
ก็เขายังใช้กันใช่ไหมไม้บรรทัดโอเคๆๆเออ
ยังต้องใช้
<chuckles> ครับผม
1ไม้บรรทัด แล้วก็สิ่งที่ทำให้มันไม่ค่อยน่ากลัวมากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีในประเทศไทย
โอ้
มันอยู่ในแถบอเมริกาใต้อุรุกวัย
ครับ อา
เม็กซิโกอะไรเงี้ยหรือบางทีก็แบบอาจจะไปถึงเท็กซัสที่อเมริกาบ้างแต่ก็อยู่ละแวกนั้น
ครับ อาๆๆโอ้โฮบินไปไกลนะ <chuckles> ครับผมบินเหนื่อยเลย ครับ
<laughs> นะครับอันนี้คือแมลงตัวใหญ่สุด
ครับ
ดีไม่น่ากลัวมาก
โอเคได้อยู่ๆ
นะฮะ ต่อไปครับ หมวดสัตว์ฟันแทะ
ฟันแทะหมายถึงอะไรหนูเหรอโอเคๆ
อย่างเช่นหนู กระรอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้สัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุด
อา ครับผม
ผมให้พี่ลองเดาพี่น่าจะเคยเห็น
โอ้โฮไอ้ตัว มันจะมีหนูยักษ์อันหนึ่งอะที่ผมนึกชื่อเขาไม่ออกอะคือ
อืม อ่ะงั้นผมเฉลยคาปิบาร่า
เฮ้ยทำไมคุ้นจังวะเออๆครับผม
นึกออกปะ เออก็คือคาปิบาร่ามันจะเหมือน เขาเรียกว่าหนูอะไรว่าหนูพุกตัวใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้คือไซส์แม่งใหญ่มาก
เออใช่ๆๆเออๆๆ
ความสูงของมันคือสูง2ฟุต
2ฟุตนะ
เป็นหนูที่สูง2 ฟุตใช่
ใหญ่แล้วนะเว้ยเออๆโคตรใหญ่เลยนะเออ
แล้วก็มันก็จะมี ความตลกคืออีคาปิบาร่าจะเป็นสัตว์ที่แบบเป็นมิตรกับสัตว์ทุกชนิด มันก็จะมีรูปเคยเห็นโพสต์ที่มันแบบรวมรูปคาปิบาร่าที่อาศัยอยู่กับสัตว์ชนิดต่างๆ
ไอ้เหี้ย
ก็อยู่แบบอยู่กับหมาอยู่กับแมวอยู่กับนกอยู่กับหนูอยู่กับอะไรทุกอย่างแล้วก็
เออ อ๋อสัตว์เป็นกลางเป็นมิตรกับทุกสายพันธุ์
มีบางอันแม่งไปอยู่กับจระเข้งงๆแม่งนอนอยู่ข้างๆกัน
ไอ้เหี้ย <laughs>
<laughs> คือแบบแม่งเป็นมิตรจริงๆ
มันยังมีชีวิตไหมวะมันยังมีชีวิตนะ ชัวร์นะเออๆ
แล้วก็เหมือนกับว่าด้วยความที่แบบขนแม่งหนามากอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้เป็นแบบเหยื่อของนักล่าได้ขนาดนั้นเพราะล่าไปแม่งก็เคี้ยวไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ย
อืมๆ อา ครับผม I see
ก็เลยไปนอนอยู่กับจระเข้ได้
ว้าว
อยู่ได้กับสัตว์ทุกชนิดนะฮะ
ว้าว
อันนี้ก็ตลกดี
Capybara
ใช่แล้วก็
เออๆ
เห็นบางทีก็มีบางสวนสัตว์อะไรเงี้ยเขาก็เลี้ยงให้คนเข้าไปแบบเล่นได้อะไรอย่างงี้เหมือนกัน
ครับ อื้อฮือ
นะครับ
ครับผม
ลองหาดู
ได้ๆๆจัดไป
โอเค ต่อไปครับ สัตว์ขาปล้อง
เช่น
advance หน่อยไหม
เช่น
สัตว์ขาปล้อง เช่นอันเนี้ยจริงๆมันจะรวมหลายๆอย่างเช่นทั้งแมงแมลง
อา
รวมไปถึงปูกุ้ง
อ๋อขาเป็นปล้องๆปล้องปล้องโอเค
ขาเป็นปล้อง ใช่ขาเป็นปล้องนะครับ
พอบอกปูนี่นึกออกเลย เวลาเราพยายามรีดเนื้อมันออกมาจะ
ใช่ ใช่หักเปาะนะ
<chuckles> เออใช่โอเคนึกออกเลยโอเค
ใช่ใช่ใช่ซึ่งก็จะเป็นแบบสัตว์ที่มีจำนวนเยอะที่สุดในโลกนั่นแหละรวมไปถึงแมลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับผม อืม
สัตว์ขาปล้องที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ ได้แก่ปูแมงมุมญี่ปุ่น
อ๋อโอเคอาๆๆนึกออกๆ
นึกออกเนาะลองไป
ครับผม
search ดู จะเห็นว่ามันจะเป็นปูที่แบบ
โคตรใหญ่เลยนะ
ตัวกลมๆหน่อยแต่ว่าขาแม่งจะกางยาวมาก
ใช่
นะฮะซึ่งมันมีบันทึกเอาไว้ว่าตัวที่ ขากางได้เยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยคือ 3.8 เมตร
เชี่ย
คุณลองคิดปู
อา
กว้าง 3.8 เมตร
<laughs> เวลามันกางทุกอย่างออกอะนะ
น่ากลัวสัสๆเลย
เชี่ยเอามากินนี่อิ่มนะก็นี่นึกภาพ
ไม่ใช่แค่อิ่ม
เอามาเป็นอาหาร
หลายมื้อ
หลายมื้อหลายมื้อ
คือมื้อเดียวเนี่ยกินขาข้างเดียวอ่ะก็แบบจุกไม่รู้จะจุกไงแล้ว
อา เอาอยู่เอาอยู่อาครับผม
อันนี้คือขาแต่ว่าเอาจริงๆเขาบอกว่า
<laughs>
ถ้า อ่ะขามันอาจจะขี้โกงไปมันอาจจะไม่ได้แบบวัดจากตัวจริงๆ ถ้าตัวจริงๆเนี่ยมันก็จะมี American lobster ก็กุ้ง lobster ที่แบบกินกันทั่วไปเนี่ยแหละ
อืม
จริงๆอ่ะ lobster มันสามารถตัวใหญ่ได้มากสุดอ่ะ คือตัวยาวเมตรนึง แค่ลำตัวอย่างเดียวเลยนะ
ก็ยาวอยู่นะอาๆครับ
1 เมตรคือยาวมากแต่เขาบอกว่า เดี๋ยวนี้มันไม่มีชาวประมงคนไหนที่ปล่อยให้ยาวได้ขนาดนั้นหรอก
<chuckles> อ๋อโอเค เออก็เป็นเรื่องเออ
คือถ้าเจอก็แบบโคตร rare very rare
ก็ เอาขึ้นมาแล้วอะเออ
เพราะว่าเขาจับมากินกันหมดแล้วเนาะ
ครับผม บ้า
อันนี้คือสัตว์ขาปล้องครับ
ครับผม
ต่อไปครับ อันนี้ advance ขึ้นมานิดนึงแมงกะพรุน
มีสปีชีส์ของมันเอง
ใช่ใช่
เพราะไม่เหมือนใคร <chuckles> Indie Indie อา
ใช่ไม่เหมือนใคร ใช่คือแมงกะพรุน มันจะมีทั้งไซส์ที่แบบจิ๋วมาก
ใช่
แบบตัวนึงเซนเดียวอะไรอย่างงี้ก็มี
อามีครับผม
และตัวที่ใหญ่มากซึ่งตัวที่ใหญ่มากที่สุดอ่ะ
ครับ
คือ แมงกะพรุนแผงคอสิงโต แค่ชื่อก็แบบดูเป็นราชานะเป็นคิง
ชื่อมันก็อลังการชื่อยิ่งใหญ่อา
ซึ่งความใหญ่ของมันอ่ะสามารถใหญ่ได้มากที่สุด เส้นผ่านศูนย์กลาง2 เมตร ลองนึกภาพดำน้ำ
<chuckles>
ไอ้เชี่ยอะไรกลมๆวะว่ายมาไอ้เชี่ย
อะไรมันเหมือนจะใสๆ <chuckles>
แล้วแม่งเป็นแบบกลมๆอ่ะ
ครับ
ใหญ่2 เมตรอ่ะ
ใหญ่น่ากลัวมันช็อกอะ
น่ากลัวสัตว์
เออๆ
กลมๆ2 เมตร และนอกจากความใหญ่ของตัวมันแล้วหนวดของมันครับหนวดของมัน แม่งก็ยาวมากยาวได้ถึง15 เมตร ก็นึกภาพไม่ออกอะว่าแม่งยาวได้แค่ไหน ซึ่งมันก็เคย มีข่าวออกมาว่า ไอ้แมงกะพรุนอันเนี้ยตัวเดียวอะสามารถทำให้คน100คนที่ลงไปว่ายน้ำอะโดนพิษได้
เชี่ยเออๆๆ
เพราะว่าแบบด้วยความที่หนวดมันยาวว่ายไปเรื่อยๆคนอะไรเงี้ยลงไปเล่นน้ำไม่รู้
ครับ
เรื่องรู้ราวก็
อืมๆๆ
โดนพิษแมงกะพรุนเข้าไป
ครับผม
นะครับโดนไปเลย100คน
โอเค อา
<laughs> อันนี้คือหมวดแมงกะพรุนครับ
อาเฉพาะทาง
ใช่เฉพาะทางมาก
ครับ
ต่อไปครับค้างคาว อันนี้น่ากลัวหน่อย
ผมขอเดาว่าแม่งอยู่ออสเตรเลียไอ้พวกไอ้ที่พูดๆมาเนี่ย อยู่ออสเตรเลียกันเสียเยอะ
ไอแมงกะพรุนอ่ะอาจจะใช่
<chuckles> เออ
อันนี้ยังไม่ได้เช็คว่าอยู่ที่ไหนจำไม่ได้
ครับผมอาๆๆพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยผมว่าแม่งออสเตรเลียครับผม
ค้างคาว <laughs> มันต้องมีแหละมันต้องมีอยู่ในออสเตรีเลียสักตัวนึง
ม ครับผม
<laughs> ค้างคาวครับ
ครับ
ค้างคาวที่ตัวใหญ่ ที่สุดในโลก
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์อยู่ในฟิลิปปินส์
ครับผม
ใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้ตัวเข้ามาหน่อย
อาอยู่ในถ้ำต่างๆอา
ชื่อค้างคาว แม่ไก่ป่าฝน
โอ้โฮโคตรน่ารักเลย <chuckles> โคตร cute เลยเออ
<laughs> ชื่อภาษาอังกฤษคือ Golden Crown Flying Fox
โอ้โฮครับผม
Flying Fox เพราะว่าหน้ามันเหมือนหมาจิ้งจอก
ใช่ๆๆโอ้โฮ
ความใหญ่ของมันครับเวลากางปีก กว้างที่สุดคือ2เมตร
เชี่ย
นึกภาพเดินเดินไป เจอค้างคาวบินมาปีก2เมตร <laughs> กูต้องทำยังไงก่อน
ผมนึกภาพที่มันแบบที่มันอยู่เฉยๆนะแล้วมันค่อยๆกางอะ
เออ
แล้วเรามันจะหยุดเมื่อไหร่อะ <laughs> แล้วมันไม่หยุดอะ
เชี่ยหนังสยองขวัญน่ะ
<chuckles> ใช่ๆๆโอ้โฮเชี่ย2เมตร
แต่ข้อดีของมันก็คือ มันเป็นค้างคาวที่กินผลไม้และน้ำหวานจากดอกไม้
อ๋อค้างคาว Vegan ค้างคาว
ค้างคาววีแกน
ค้างคาว Vegetarian ไป
ก็เลยอ๋อโอเค
ถ้ามันกินคน
<laughs> ถ้าเป็นแบบดูดเลือดเงี้ย
เออ
จะมีเลือดที่ไหนพอให้มันกินวะ <laughs>
หมดตัวครับผมครับผม อ๋อค้างคาว
แต่ว่าด้วยความที่แบบถึงแม้ปีกมันจะกาง2เมตรแต่ว่าน้ำหนักรวมของมันจริงๆอ่ะแค่กิโลเดียวเองนะ
friendly อา ครับ อา
ตัวมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก
เราพอสู้ได้เราพอสู้ได้
<laughs> มันใหญ่ที่ปีกมันใหญ่ที่ปีก
เราพอฟัดกับมันได้ตัวๆครับผม
นะครับ ต่อไปครับสุดท้าย จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าผมลองคัดที่มันสนุกมา
อา หลายสายพันธุ์ครับผม
สัตว์
งูไหมมีงูไหมมีงูให้ผมหน่อยไหม
จริงๆผมแถมงูให้
อาเดี๋ยวของงูอีกอันหนึ่งอยากรู้
เดี๋ยวผมแถมงูให้
อาครับผม
สัตว์กระเป๋าหน้าท้อง
อา <chuckles> มันมีอะไรมากกว่าจิงโจ้ไหมวะมีเหรอ
เอาอันนี้ก่อนเอา ก็จิงโจ้แหละ <laughs>
เออก็แค่ ครับผม
เขาบอกจิงโจ้แดง
ครับผม
ก็ยาวหัวถึงหางก็ประมาณ 2.7 เมตรอันนี้ได้สุดของมัน
เชี่ยจิงโจ้แดงเออ
ก็ยาวอยู่นะแล้วก็หนัก90กิโลกรัม
ครับผม ครับผม
จริงๆก็ไม่ได้ advance มากแต่ว่า
อา
ไปเจอมาว่า มันมี จิงโจ้สายพันธุ์หนึ่งอันเนี้ยสูญพันธุ์ไปประมาณ 15,000 ปีก่อน
โอเค
จิงโจ้ปัจจุบันหนัก90กิโลใช่ไหม มันเคยมีตัวที่หนัก240กิโล
เชี่ย
ซึ่งใหญ่มาก
กระโดดทีนี่พื้นแม่งสั่นนะเว้ยเวลามัน <chuckles> ฮ
<laughs>
อปๆมาเนี่ยเออ
เป็นจิงโจ้หน้าสั้น
ครับ
ผมลองไปหารูปมาหน้าแม่งตลกมาก
อืม <chuckles>
แต่ว่าความพิเศษของมันคือด้วยความที่มันหนัก240กิโลอ่ะ
อา
มันก็เลยกระโดดไม่ได้เว้ย <laughs> ใช่เขาบอกว่าเวลามันไปไหนมาไหนอ่ะแม่งเดินเหมือนคนคือเดินสองเท้าอ่ะ <laughs> กระโดดไม่ได้
เชี่ยต้องเดินเอาเออจะไปไหนมาไหนแม่งเดินเอา เชี่ยเออๆอ๋อ เชี่ยน่าสงสาร
<laughs> ก็ด้วยอาจจะเป็นเหตุนี้ทำให้มันสูญพันธุ์ไป เพราะมันกระโดดไปไหนไม่ได้
I see โอเค วิ่งหนีเสือหนีอะไรไม่ทันโอเคโอ้โฮ
<laughs> ผมแถมให้นิดนึงแถมงู
<chuckles> ครับผม อาของงู
ที่ ยาวที่สุด
ครับผม
คืองูเหลือมเราเนี่ยแหละ
อา
หาได้ในประเทศไทย
หาได้ประเทศไทยครับผม
หาได้ในประเทศไทย
อย่ามาแถวบ้านกูนะอา
ยาวที่สุดที่เคยบันทึกไว้คือ8เมตร
เชี่ย
8เมตรไม่รู้ว่าจะคำนวณยังไง
8เมตรอะเออ
รถเมล์ถึงไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันก็8เมตรอะเออ8ไม้เมตรอะ
เจอที่ไหน เจอที่มาเลเซีย
อืม
ใกล้บ้านเรามาก
ไม่ไกลไม่ไกลครับผม
ไม่แน่ในบ้านเราอาจจะมี
อ๋อนี่มันใหญ่กว่าพวก Anaconda อะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ใช่อนาคอนด้ามันจะได้ในความแบบหนาๆใช่ไหมแต่ความยาวอ่ะ
เดี๋ยวนะ อาๆๆคือ ใช่ๆคือบางทีอะเราเวลาเราพูดว่า Anaconda เราไปนึกถึงหนัง Anaconda ของ
ใช่ <laughs> ซึ่ง
Jennifer Lopez เนี่ย คือมันไม่ตัวขนาดนั้นนะเว้ยมันใหญ่
อันนั้นมันโอเวอร์
เออคือมันใหญ่
มันหนังแหละ
มันใหญ่แต่มันอาจจะไม่ยาว
ใช่ใช่
แต่ถ้าหนากับยาวมันคนละเรื่องนะอาโอเค
ใช่ใช่ใช่ อันเนี้ยคืองูที่ยาวที่สุดในโลกคืองูเหลือม
ครับผมอันนี้คือ Python
ใช่
อาครับผม
จริงๆมีอันอื่นเดี๋ยวผมรวบเร็วๆให้ฟังแล้วกันมันจะมีปลาหมึก
อาๆ ครับผม
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คืออ่ะมันชื่อปลาหมึกยักษ์เลยอ่ะ
อืม อร่อยอา
ความใหญ่ของมันก็คือ เอาแค่กระดองของมันคือ2เมตร
ครับผม
รวมหนวดด้วยคือ18เมตร
เชี่ย
<laughs> เป็นคราเคนอ่ะคราเคน
พอกระดองรู้สึกกระดองเฉยๆแต่พอรวมหนวดนี่แบบเชี่ยเออ
หรืออ่ะนกที่ใหญ่ที่สุด
Kraken ครับผม
นะครับก็จะเป็นนกอัลบาทรอส
ครับผม
อยู่กาลาปากอสมั้งถ้าจำไม่ผิด
อา ผมว่าอะไรที่แปลกๆอะกาลาปากอสมาดากัสการ์ออสเตรเลีย
ใช่ใช่ใช่เออ
<laughs> แถวๆเนี้ย
นกอัลบาทรอสครับกางปีก
ครับผม
กว้างสูงสุดได้ถึง 3.5 เมตร
เค
เออ ก็ประมาณรถมั้ง
เออ
ความยาวรถคันหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ
เชี่ย
ปลาครับปลาอันนี้ไม่ advance เท่าไหร่ฉลามวาฬเรารู้กันอยู่แล้ว
อืม อืม ครับผม
ยาว12เมตรหนัก 20.6 ตัน
อาพอเราแยกว่าวาฬก็คือวาฬวาฬคือ mammal ไม่ใช่ fish นะ
ใช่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 
อาครับผม
ก็20ตันก็เขาบอกว่าประมาณรถเมล์2คัน
ครับผม
หนักมากหนักมากแล้วก็สุดท้าย
เค อา
กบครับ
ครับ
กบที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ
<chuckles>
กบโกไลแอท
โอ้โฮชื่อก็ยิ่งใหญ่อา
อันนี้คือชื่อใช่ใช่ใช่ชื่อยิ่งใหญ่ เขาบอกว่าตัวยาวความยาวของตัวมันเนี่ยยาวได้ถึง32เซนติเมตรฟุตหนึ่งอ่ะ คุณลองนึก กบที่อยู่ที่บ้านที่เคยเห็นก็จะเป็นแบบตัวจิ้ว
อา ครับผม
ตัวเล็ก ลองนึกถึงกบอย่างนั้นอ่ะตัวยาวฟุตหนึ่ง
เออ
เออ
ไม้บรรทัดหนึ่ง30เซนอา
เออเออ น้ำหนักของมันครับประมาณ 3.3 กิโลกรัม
เค
เออ ไซส์เท่ากับแมวอ่ะเขาบอกว่าไซส์เท่ากับแมว
กลมดิ๊กเออ <chuckles> ครับผม
<laughs> แล้วก็สามารถกระโดดได้ไกล3เมตร
เชี่ย เค
พลังขาของมันคือแบบ
พลังขาสุดยอดอะเออๆๆๆ
เออเออ แต่มีสิ่งเดียวที่มันทำไม่ได้ก็คือส่งเสียงร้องเป็นกบที่ไม่ร้อง
โอเคดีแล้ว <chuckles> เอ๊ะหรือไม่ดีวะเราไม่รู้ว่ามันมาใก
เออ <laughs>
ล้ตัวเราหรือยัง
โหแต่ถ้าตัวขนาดนี้มันส่งเสียงร้องทีนึงน่าจะแบบ
ก็ดังอยู่
อลังการนะ
เราก็น่าจะเห็นมันมาตั้งแต่ไกลๆไกลๆแล้วอะมันเดินมาเราก็เห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เออ
<chuckles> โดดตึงๆๆๆนะครับผม
<laughs> อ่ะประมาณนี้ครับเรื่องราวสัตว์โลกตัวใหญ่
โอ้โฮสัตว์โลกตัวใหญ่ นะครับผมของผมก็เป็น
เออ
สัตว์โลกเหมือนกันเพราะมนุษย์เราก็ถือว่าเป็นสัตว์โลก
อื ม <chuckles>
พยายามแถ <chuckles> พยายามแถเข้าเรื่องที่จะเล่าในวันนี้
ได้เหรอ <laughs> โอเค
นะครับย้อนเวลากลับไปนะครับตั้งแต่สมัย ยุค BC ปลายๆถึง AD ต้นๆนะครับก็คือ
อ่า อ่า
BC before Christ after death นะฮะก็คือเป็นยุคที่โรมัน
อืม อืม อ่า
กำลังเฟื่องฟูนะครับผม
อืมอาณาจักรอาณาจักร
อาณาจักรโรมันนะครับแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ย มีคนอยู่จำพวกหนึ่ง
อืม
ที่ถ้าเปรียบเทียบเป็นปัจจุบันก็คือเป็นทั้งนักกีฬาแล้วก็ซูเปอร์สตาร์
อ๋อ
เป็นคนที่
คริสเตียโนโรนัลโด
ประมาณน่ะ
<chuckles>
เขาก็จะมี groupie เป็นคนที่มีแบบมีแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดมีคนส่งเสียง
เชียร์มีแฟนคลับด้วยเหรอ
เชียร์เขาตลอดเวลา
อืม
มีคนมองเขาเป็นฮีโร่และซูเปอร์สตาร์มองเขาเป็นคนที่ โดดเด่นและเท่ cool
เชี่ย
แต่ไม่มีใครอยากไปเป็นอันนั้นด้วยความสมัครใจหรอก
อ้าว
เพราะนั่นแปลว่าคุณต้องเป็น 1 นักโทษ
โอ้
2 มีโอกาสตายได้
อา
สิ่งนั้นก็คือ Gladiator ครับ
อาคือเป็น
Gladiator เหมือนหนัง Russell Crowe ที่เรา
Russell Crowe
นึกภาพกันนะฮะ คือมันก็จะมี
อืม
2 แบบนะ มีคนที่ต่อสู้เก่งมากๆ แล้วก็จะเป็นการต่อสู้แบบโชว์
อา อ๋อ
แล้วก็เป็นพวกทาส
อา
ที่นำมาต่อสู้กัน ไม่ว่าจะกันเองหรือว่ากับนักรบกับสัตว์ต่างๆ
อืม อืม
เพื่
อืม
อความบันเทิงของคนรวย
อาๆๆ
พวก elite ต่างๆนะครับมันก็
แบบ Sudden Death
มี 2 ชนิด ใช่ๆๆคือจุดเริ่มต้นของมันเนี่ย
อืม
ตอนแรกมันจะเริ่มจากการที่การต่อสู้กันเนี่ย เขาจะ เหมือนกับถูกนำไปต่อสู้กันในงานศพของชนชั้นสูง
อ
นะครับ เพราะเขาเชื่อกันว่าถ้ามีการหลั่งเลือดในงานศพนั้นนะเลือดนั้นจะพาจิตวิญญาณดวงวิญญาณนั้นนะไปสู่ภพภูมิที่ดี
ื ม อ้อ อา อื
ไม่รู้ทำไมมันคิดอย่างนั้น
ม
แต่ว่า
<laughs>
<laughs> แต่มันเป็นความเชื่อ
แบบ <chuckles> เชื่อมโยงเชื่อมโยง GAT PAT แหละ <laughs> ความเป็นเหตุเป็นผลคืออะไร <chuckles>
โคตรแถเลยอ่ะโคตรแถเลยอ่ะแต่ว่า ใช่ใช่นั่นแหละก็มันก็เริ่มจากตรงนั้น
แต่ความเชื่อแหละความเชื่ออืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะเห็นการต่อสู้ของ Gladiator อย่างนี้ได้มักจะเป็นคนไฮโซ
อา
อาจจะพูดกันอย่างเงี้ยเนาะจะเป็นคนชนชั้นสูงที่มีเงินจ้างมีงานศพที่ยิ่งใหญ่
อืม อืม
นะครับแต่พอเรื่องมันผ่านไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยคนก็เริ่มแบบนิยม เฮ้ยมันสนุกดีว่ะคนฆ่ากันเนี่ย <laughs> ครับผมรัฐเลยจัดเองเลยเข้ามาแบบ
อืม อา ออกสู่วงกว้างมากขึ้น <chuckles> <laughs>
fund FUND
อา
มาให้ทุนตรงนี้นะ
เชียร์ให้ทุน
FUND
<chuckles>
<laughs> มาดูแลตรงนี้แล้วก็จัดกันเป็นมีแบบยิ่งใหญ่เป็นทางการมีโปรโมเตอร์
อืม ทัวร์นาเมนต์จริงจัง เชียร์
นี่คุณนึกภาพแบบเป็นมวยปล้ำเลยนะถูกต้องเลยนะ
อาอา
ก็มีคนที่แบบคอยจัด matching
อา
คู่ที่น่าสนใจ
อา
ถ้ามันน่าเบื่อก็มีแมตช์พิเศษไหม Special Match
<laughs> ชิงเข็มขัดชิงเข็มขัด
ใช่ประมาณ <laughs> ชิงเข็มขัด
<laughs>
แล้วก็เฮ้ยไอ้นักรบคนนี้เก่งดึงมันเข้ามาในสังกัดเราไหม
เชี่ยได้ด้วยเหรอเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยก็
อา
มันจะเริ่มอย่างนั้นจะมีโปรโมเตอร์คอยจัดตอนแรกเนี่ย ก็เป็นการตัวตัวกัน ของทาสกับทาส
อืมๆ เออ
ทาสกับนักสู้นักสู้กับนักสู้ประมาณนี้นะครับแต่พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ย
ถือดาบมาฟันกันอืม
เฮ้ยมันก็น่าเบื่อนะ
ซ้ำซากซ้ำซาก
ใช่ใช่มันน่าเบื่อเราลองมี special match ไหม
อา
นะครับผมอาจจะไม่ใช่แบบลูกกรงหรือ Hell in the Cell อะไรประมาณนี้มากแต่มันก็จะเป็นในลักษณะของกับสัตว์
<laughs>
เช่น
อืมสิงโตอา
สิงโต ครับผมอันนี้คือเบเบ
เออ
สิงโตมันเบเบแต่ผมเพิ่งรู้จากการ research เรื่องนี้นะครับ
ว่า
สู้กับช้าง
เดี๋ยว <laughs>
<laughs> สู้กับไอ้เข้
อา
นะครับแต่ว่าพอมันเป็นช้างกับจระเข้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ลักษณะตัวตัวแล้ว
อาโอเคๆๆเข้าใจเออจริง
<laughs> เพราะมันคงไม่แฟร์ ต่อให้เราแบบบ้าแบบดูเลือดกระฉูดขนาดไหนแต่มันก็จะไม่สนุกมันก็จะเป็น
ไอ้บ้า <chuckles> ใช่มันจะดูแบบ
ไปในทิศทางเดียวกัน
ต่างกันเกินไปต่างกันเกินไป
ใช่เขาบอกว่าพอมีสัตว์อย่างเช่นสิงโตช้างจระเข้เนี่ย
อืม อืมอืม
การต่อสู้ของกลาดิเอเตอร์จะเป็นในลักษณะของการ การล่าการโชว์ skill การล่า
อา tag team tag team
นะครับผมใช่เขาก็จะมีคนที่มีความสามารถในการล่า
อืม
ออกมาเพื่อโชว์การทำงานเป็นทีมล่าสัตว์ชนิดนี้
อืม อา อ
อะไรประมาณนั้นืนะครับผมแต่มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นการทำโทษก็เอานักโทษเนี่ยแหละครับที่มีโทษประหารชีวิต
ม อา อา
มาดวลกับไอสัตว์พวกนั้นซึ่งมันก็คือการประหารชีวิตแหละ
เออๆๆๆๆเออ
<laughs> อย่าไปพูดว่าเป็นการต่อสู้ มันคือการประหารชีวิตโดยมี
อา
คนมานั่งเชียร์และ entertain ซึ่งมันเศร้ามากแต่ว่ามันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
เออ อืม
ในสมัยนู้น
ยุคก่อน
นะครับผมในยุคก่อนนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมคนสู้สัตว์เป็นแบบนี้แต่ทีนี้พอเวลา
อืม
เป็นนักโทษ มันก็จะคล้ายๆกับหนัง Gladiator
อืม
นะครับเราจะสู้กับนักรบที่ทางการเขาหามาเหมือนเป็นแชมเปี้ยนนะพูดง่ายๆนะครับผมทีนี้รางวัลก็จะมีหลายอย่างทั้งหนึ่ง
เออๆๆๆ อืม
คุณมีชีวิตต่อไปซึ่งอันนี้มันก็แต่ต้องสู้แต่ต้องต่อสู้
แค่ยืดชีวิต เออๆ
นะครับผมแล้วก็ยกเลิกโทษเลยก็มี
อาปลดพันธนาการ
ใช่ครับผมและไม่ใช่การต่อสู้ของ Gladiator ทุกการต่อสู้ที่ต้องจบด้วยการมีคนตาย
อืมอืมๆ
นะครับผมอย่างถ้าเราดูในหนัง Gladiator จะมีช็อตหนึ่งที่คนดูเนี่ยชื่นชอบมาก
อืม อา
ตบมือ live live live
อา
คือแบบเฮ้ยให้เขาช่วยต่อนั่นแปลว่าเขามีการต่อสู้ที่เจ๋งมาก
อืม
อยากดูอีก
ประทับใจ
Gladiator ที่เป็นทาสก็สามารถขึ้นมาเป็นฮีโร่
ก็เลยเก็บ อา
ของเมืองได้ถ้าเขามีความสามารถในการต่อสู้จริงๆนะครับขึ้นมาเป็นฮีโร่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ได้
อืม แล้ววันหนึ่งก็อาจจะแบบพ้นโทษออกไปแล้วเป็นนักรบ
เป็นไปได้นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีคนถามว่าเฮ้ยเราเห็นแต่ผู้ชายสู้กันมี Gladiator ผู้หญิงไหมมี
อืม อืม เออมีไหมอืม
นะฮะความเท่าเทียมมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะฮะ
เรียกว่าความเท่าเทียมได้เปล่าวะ
เขาเรียกว่า gladiatrices
โอ
นะครับผมก็จะเป็นผู้หญิง
้
gladiator มีไม่เยอะแต่ถามว่ามีไหมมี
อืม อืม ก็มี
นะครับแมตช์อาจจะไม่โหดเหี้ยมเลือดกระฉูด
อา
เท่าฝั่ง gladiator ชายนะฮะแต่ว่ามีเหมือนกันเพราะว่าผู้หญิงคือสมัยก่อนถ้าภาพเราเห็นในหนังเนี่ยผู้หญิงก็จะอยู่บ้านรอผู้ชายไปรบ
อา ใช่ใช่ๆ
ใช่ไหมครับแต่ก็จะมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่เป็นนักรบแล้วก็มี skill ด้านการต่อสู้
อ
เช่นกันกับนักโทษหญิงก็มี
ืม อา
นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ใช่เพราะฉะนี้
<chuckles>
เขาก็มีการต่อสู้ให้กับ gladiator หรือว่านักโทษผู้หญิงด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโลกสมัยโรมันซึ่งถามว่าดีใจที่มันไม่มีแล้วไหมก็ดีใจเพราะว่าการฆ่ากันมันไม่ดีหรอกนะฮะ
อืม เออๆๆ อืม ใช่ๆ
สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือน่าจะเป็นการต่อสู้วัวที่ยังมีมาจนถึงทุกวันนี้ตัวสู้วัวกระทิงพูดง่ายๆคือการฆ่าวัวนั่นแหละครับ
อืม วัวกระทิงเออ อืม
เขาก็พยายามแบนกันอยู่ว่าไม่อยากให้มัน ต่อให้มันเป็นพิธีที่
จริง
ทำมาต่อเนื่องไม่รู้กี่ปีแต่มันก็คือการทรมานสัตว์เขาก็พยายามให้
มีกันมานานแล้วแต่ก็ อืม อืม
ไม่มีสิ่งเหล่านี้ต่อไปกันอยู่
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จไหมแต่ว่านั่นแหละครับก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงในทุกประเภทแต่ว่านี่คือเรื่องราว
อืม
Gladiator เมื่อยุคโรมัน นำมาเล่ากันนะครับ
อืม เออ
สรุปเร็วๆก็คือเนี่ยมันมี2อย่างคือทาสกับนักสู้ที่เก่งมาก
อืม
วิธีการต่อสู้มีหลากหลาย
สู้คนสู้สัตว์
ใช่สู้คนสู้สัตว์ <laughs> <laughs> มีแมตช์ special มากมาย ผมไม่แน่ใจว่ามีแบบมีแมตช์อลังการขนาดไหนแต่แบบเท่าที่อ่านมาก็อลังการอยู่แต่จะเป็นในลักษณะของแบบสู้กับสัตว์แปลกๆสู้เป็นทีมอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ
เออ เออ อืม อา หรือแบบสู้กันพร้อมกันหลายคน
ห้ามใช้อาวุธมีแบบ blindfold ด้วยนะ
ฮะ
มี blindfold ก็คือแบบปิดตา
ปิดตา
ครับแล้วก็
มวยตับจากเหรอ <chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรนะล็อกมีการโซ่ล็อกแขนนะฮะแล้วก็ปิด้ตาแล้วก็ซัดกัน
โอ อ้อ อ้อ
มันฟังดูทุลักทุเลมากแต่ก็เขาบอกว่าคนชอบ
เออ เออคนมันก็สรรหาเนาะ
คนมันก็สรรหานะ
ความบันเทิง
ยุคนั้นนะเนอะ
อืม
ก็ไม่ judge แล้วกัน no judging แล้วกันนะฮะเอาเป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าแล้วกัน
อืม โอเค
นะครับผม Gladiator ในยุคโรมันครับผม
เออ อยากกลับไปดูหนังอีกรอบหนึ่งเลย
ผมนึกว่าคุณอยากกลับไปในยุคนั้นไม่ไป
Russell Crowe ไม่ๆๆๆๆๆแค่ดูหนังพอแล้ว
พอแล้วนะฮะผมดู
<laughs>
Maximus ของ Russell Crowe ผมโอเคแล้วไม่ต้องไปอยู่ในยุคนั้น
<laughs> เออ
นะฮะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้2เรื่องนะครับเรื่องของสัตว์ใหญ่
ครับ สัตว์ใหญ่
จากคุณป๊อกกี้
ครับ
นะครับผมแล้วก็เรื่อง Gladiator ชีวิตการเป็นซูเปอร์สตาร์ในยุคนั้นแล้วก็ชนิดการต่อสู้ต่างๆในยุคโรมันนะครับผม
อืม อา โอเคครับ
2เรื่องผ่านไปแล้วนะฮะ
อืม
ย้ำเหมือนกับเทปที่ผ่านมาที่คุณป๊อกกี้ย้ำก็คือดูแลสุขภาพ
ครับ
ทุกท่านนะฮะ
ใช่
สู้ๆอะไรที่เสี่ยงก็อย่าพึ่ง
อืม ใช่ๆๆใช่ครับ
รอแป๊บหนึ่ง นะฮะแล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติได้
อืม
เราจะได้จัด meeting ไร้
โอ้โฮ
ครับผม
นี่เรายิ่งใหญ่ขนาดจัดมีตติงแล้วเหรอ
meeting ไร้ประโยชน์ คน 7-8 คนผมว่าก็น่าจะหาได้อะ ทีมงาน
<laughs> จ้างมา
ก็5แล้วนะฮะ <laughs> อีก 2คนผมมันน่าจะบังคับกันได้
เราอีก 2 <chuckles> เออๆโอเคๆๆ
นะครับผมนะฮะเอาสัญญาเลยถ้าหากสถานการณ์โอเคปุ๊บเดี๋ยวเรามีไร meeting กัน
เออไป
นะฮะ
ไป <laughs>
จัดไป อาหารก็จะเป็นไรซ์ชนิดต่างๆ
โอ้โฮ
ครับผม
กิน low carb เหรอ <laughs>
โหลดครับโหลดครับ นะครับโอเคขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าทาง
โอเค ครับ
a day podcast ครับวันนี้ผมแพทไร
ผมปักกี้ไรท์ครับ
ไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ติดตาม A Day Podcast ได้ทาง adaymagazine.com j o o x Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.